พูดตามที่เห็นคือเขาอุ้มออกไปแต่หนูไม่รู้ว่าเขาอุ้มไปที่ไหน เพราะคนชื่อกิวอ่ะเป็นคนจ้างหนูมา วันนั้นหนูไม่เมาเพราะว่าหนูอ่ะอมแล้วก็บ้วนแอบบ้วนใส่แก้วโค้กมาตลอด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ข่าวสดจุดเกิดเหตุค่ะลงพื้นที่มาเกาะติดความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของลาลาเบลพริตตี้สาวค่ะโดยเบื้องต้นตอนเช้าที่ผ่านมานะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการประชุมหารือกันในเรื่องของพยานหลักฐานแล้วก็พยานแวดล้อมค่ะโดยเบื้องต้นวันนี้เองนะคะจะมีพริตตี้สาวค่ะซึ่งเขาเนี่ยจะเดินทางมาให้ข้อมูลกับทางตำรวจว่าเคยเห็นเหตุการณ์ที่น้ำอุ่นเนี่ยลากพริตตี้ซึ่งเป็นเพื่อนเขาเนี่ยขึ้นรถแล้วก็ไปที่คอนโดตัวเองแต่ว่าเป็นคนละวันกับในวันเกิดเหตุนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงพริตตี้สาวอีกคนนึงนะคะที่เขาเนี่ยออกมาให้ข้อมูลกับทางตำรวจค่ะว่าเห็นน้ำอุ่นเนี่ยเคยลากเพื่อนของเขาเนี่ยขึ้นรถแล้วก็ขับไปที่คอนโดด้วยจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันค่ะ
แล้วก็คนชื่อไออุ่นเพราะคนชื่อกิวอ่ะเป็นคนจ้างหนูมา
คือ ไออุ่น รู้จักไออุ่นเพราะ
ก็พอเจอที่งานตรงนั้นแหละ
แนะนำตัวเสร็จชื่ออุ่นเลยอะไรเลย
พอเขาเข้ามาคุยกับหนู
อ่าฮะ
มาคุยก็ตามที่บอกแหละก็คุย
ประมาณไหนมาคุยทำนองจีบว่า
แบบเหมือนแบบสนใจอะไรอย่างเงี้ย
จีบ
จีบชอบเราอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ขอไลน์หนูไป
ได้มีการชวนไปข้างนอกไปอะไร
ชวนไปข้างนอกไม่มีค่ะคือเขาก็เรียกหนูก็พอมันไม่มีเด็กแล้วหนูก็ต้อง entertain ที่จ้างหนู
คนเดียว
ไม่ใช่พี่ไออุ่นเขาไม่ได้จ้างหนูส่วน ไออุ่นเนี่ยเขาก็เรียกมาของเขาเอง
อ๋อไม่แค่ว่ามาอีกคนหนึ่ง
ใช่แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นเมา มากแต่ว่าพอหนูจะกลับอ่ะ
เรียก
คนที่ชื่อไออุ่นอ่ะเขาก็คุยกับหนูว่าอยู่ก่อนตีอยู่ด้วยกันก่อนหนูก็ บอกอย่ามอมนะถ้าจะให้อยู่ก็อย่ามอม
กินกี่ช็อตกินอะไรแล้วใครไปออกไปซื้อเหล้าหรือเหล้าในบ้านเขามีอยู่แล้ว
หนูไปเขาก็มีอยู่แล้วอ่ะตอนหนูไปเขาก็กินกันอยู่แล้ว
นั่นแล้วเวลาของหมดเขา หนูมีในบ้านอยู่แล้วใครไปซื้อใครซื้อ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะว่ามันหนูก็เห็นมันมีอยู่ครบทุกอย่าง
โอเค อ่า
พวกน้ำแข็งโค้กอะไรโซดา
แล้วไงต่อครับ
แต่หนูก็ไม่ได้สังเกตนะว่าแบบว่า ใครเล่นบ้างไม่ได้เล่นบ้างคือไม่สังเกตหนูก็แบบเรามาทำงานอ่ะหนูก็เลยไม่ได้สังเกต
มีกี่คนที่มากี่คนตอนที่หนูไป
ตอนแรกมี อยู่แล้ว2 คน หนูตามไปทีหลัง คนหนึ่ง แล้วหนูไปอยู่ได้ไม่นานก็เขาก็เหมือนมันหมดเวลาทำงานเขาอะเขาก็กลับ ทำงานอย่างเงี้ยพี่มันจะเป็นเหมือนชั่วโมงไง
อ่าฮะเข้าใจ
เหมือนเขาจ้างมา4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงอย่างเงี้ยใช่ไหมพออยู่ครบเวลาเขาต้องกลับ
วันนั้นเขาให้เหลืออยู่เท่าไหร่
จริงๆจ้างมา3,000ให้ค่าโม500แต่ว่าหนูอยู่เพิ่มให้อีก1,000ใช่ค่ะ
สองคนที่ก่อนหน้าที่เราเข้าไปเราเจอสองคน
คนหนึ่งเมาคนหนึ่งไม่เมา
แล้วก็กลับไปก่อนทั้งสองคนเลย ทีนี้เหลือเราคนเดียว แล้วยังไงต่อครับ
ก็นั่งเล่นเกมนั่นแหละ นั่งกินเหล้านั่งคุยแต่ก็หลังๆไม่ค่อยได้กินแล้ว
มีใครอยู่
วันนั้นมีเหตุการณ์
หนู
ในนั้นไหม
ผิดปกติอะไร
แต่ว่าหนูไม่เมาเพราะว่าวันนั้นหนูไม่เมาเพราะว่าหนูอะกินหนูอมแล้วก็บ้วนแอบบ้วนใส่แก้วโค้กมาตลอด พูดตามที่เห็นคือเขาอุ้มออกไปแต่หนูไม่รู้ว่าเขาอุ้มไปที่ไหนไปนอนจริงไหมหรือจะออก
ออกไปนอก ออกไปนอกตัวบ้านออกไปนอกตัวปาร์ตี้ว่าง่ายๆ
ใช่ออกไปนอกตรงที่ปาร์ตี้แต่ ไม่รู้ค่ะไม่เห็นหนูไม่เห็นตรงนั้น
ไม่เห็น โอเค แล้วพอน้องไงมันนอกออกไปกับไออุ่นแล้วเนี่ยก็ไม่ได้กลับเข้ามาอีกเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วเราอยู่ตรงนั้นอีกกี่ชั่วโมงหลังจากหาย
อยู่อีกนิดนึงแล้วก็เขาอะผู้ชายกับผู้หญิงสองคนเนี้ยเขาผัวเมียกันตีกันจะทะเลาะกันออกไปตีกันหน้าบ้าน
อืม
แล้วก็มีพี่ผู้ชายอีกคนมาทีหลังไม่เกี่ยวอะไรเลย น่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนนั่นแหละ
อืม
ก็มาหนูก็ทักทายนั่งคุยเหมือนนั่งคุยอย่างเงี้ยปกติอยู่ดีๆผู้หญิงคนนั้นตีกับผัวเสร็จแล้วผัวเขาก็หนีกลับบ้านทิ้งผู้หญิงคนนี้ไว้อยู่ดีมากระชากหัวหนูเฉยเลยจากข้างหลัง
ก็มาพานเรา
ใช่ บอกว่าหนูว่าแบบว่าแสไม่เข้าเรื่องด่าหนูเสือก มันไม่มีใครออกมาพี่
ช่วย
ไม่มีใครออกมาหนูก็ออกเอง
เยอะ
ใช่แล้วหนูเห็นเอาจริงหนูเห็นไม่ได้หรอกผู้หญิงอะถ้าเป็นผู้ชายไม่สงสารแต่ผู้หญิงไม่รู้ทำไมอะลูกผู้หญิงเหมือนกันอะ
อ๋อเราเห็นว่าทำงานอาชีพเดียวกันด้วยอะไรด้วยใช่ไหม
เห็นเป็นผู้หญิงอะแล้วแบบ
โดนทำร้ายอย่างเงี้ยใช่ไหม
โอ้พี่หนูเห็นคลิปขนาดนั้นนะถ้าหนูไม่สงสารไม่ช่วยมันใจดำป่ะคลิปที่ออกมาลากเขาทำขนาดนั้นอะถูกไหมล่ะ อันนี้พูดตรงๆเลย
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวหลังจากนี้เองนะคะ ทางกองพิสูจน์หลักฐานค่ะ ได้มีการเข้าไปที่บ้านพักที่มีการจัดปาร์ตี้ในวันเกิดเหตุนะคะ เข้าไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็ตรวจปัสสาวะของเจ้าของบ้านด้วย จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเจ้าของบ้านกันค่ะ
ไม่มีอะครับใช่ เพราะตอนนี้ผมก็มีพวกน้องๆที่แบบว่าเขาอยู่ฝั่งผมเขาบอกว่า คอยดูบอกว่าบ้านหลังนี้ไม่มีสิ่งเสพติดแล้วเขากินไม่มีมอมเพราะผมมีหลักฐานเดี๋ยวให้ดูตอนหลังดีกว่าใช่ตอนนี้ยังไม่เปิดเผยเพราะผมมีข้อมูลเยอะเหมือนกัน
อืม
ครับผม
ยืนยันว่าตอนนี้
ใช่ใช่ครับผม
บริสุทธิ์ใจ
คือตอนนี้ในของบางบัวทองเนี่ยยังไม่มีใครมาร้องทุกข์เกี่ยวกับคดีแต่เราได้ทราบข่าวทางสื่อทั้งหลายว่า มีการปาร์ตี้กันที่นี่นะครับคดีของน้องเบลที่เสียชีวิต หลังจากทราบข่าวเนี่ยเราก็ลงมา ตรวจสอบในพื้นที่นะครับเมื่อวานก็ได้นำวิทยาการจังหวัดนนทบุรีนะครับร่วมกันตรวจสอบแล้วก็พร้อมคุณดิวแล้วก็พี่ตีแล้วก็น้องเฟิร์สซึ่งอยู่ในบ้านอยู่แล้วอยู่ในที่เกิดเหตุ นะครับก็จะมาตรวจสอบเมื่อวานก็ยังตรวจสอบไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายอะไรทั้งหมดนะครับเราก็นำตัวของน้องดิวนะแล้วก็น้องเฟิร์สแล้วก็พี่ตีเนี่ยไปสอบสวนปากคำนะครับ
คิวครับ ผม
ซึ่งน้องดิวก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีปาร์ตี้ยายีและไม่เกี่ยวกับไม่ยุ่งได้เกี่ยวยาเสพติดแล้วครับแล้วก็ได้แสดงความบริสุทธิ์ใจโดยให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยตรวจสารเสพติดในร่างกายนะครับทั้ง3คนนะครับตรวจทั้งกัญชาทั้งเมททั้งเคตามีนทั้งยาอีนะครับผลการตรวจก็ไม่พบสารเสพติดในร่างกายของบุคคลทั้ง3คนนะครับวันนี้เราก็นัด
ครับผม
เจ้าที่วิทยาการจังหวัดนนทบุรีครับเพื่อมาเก็บหลักฐานอีก เกี่ยวกับน้องเดียนะครับที่ว่ามีข่าวว่าน้องเดียเข้ามาทีหลังพอดีเพิ่งทราบจากข่าวจากสื่อนะครับว่า หลังจากน้องเบลออกไปแล้วก็ยังมีน้องเดียเข้ามาตอน4 ทุ่มอีกคนหนึ่งนะครับแล้วมาร่วมดื่มที่นี่นะครับ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวเรารอวิทยาการจังหวัดนะครับมาร่วมตรวจนะครับซึ่งได้รับความยินยอมจาก น้องดิวเจ้าของบ้านนะครับพร้อมที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจให้ตรวจสอบให้เก็บพยานหลักฐานทั้งหมดทุกประการนะครับ
ครับผม ครับผม
ค่ะสำหรับความคืบหน้าของคดีนะคะ ทางตำรวจจะมีการรอผลจากทางนิติวิทยาศาสตร์ก่อนค่ะ ซึ่งภายหลังจากผลออกแล้วนะคะ ก็จะมีการแจ้งข้อหากับทางผู้กระทำผิดค่ะ